ถ้าพูดถึงกุยบุรีก็คงนึกถึงทะเลกันใช่ไหมครับ แต่กุยบุรีไม่ได้มีแค่ทะเล ยังมีผืนป่าที่สำคัญในเขตอุทยานแห่งชาติ วันนี้ตามประสาเราเลยจะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งและชมสัตว์ป่ากันครับ ไปกันเลยนะครับ เมื่อได้ที่กางเต็นท์กันแล้ว เราก็เดินทางต่อไปที่จุดชมสัตว์ป่ากันเลยนะครับ
ไม่มีออกวันนี้ออกมั้งยังคะ ยัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
แต่ ที่รู้ว่าพี่ก็รอหวยออกอยู่
โชคดีนะคะ
โชคดีจะได้เห็นโชคไม่ดีนี่ได้เห็นไหม
ทางเราสามารถพบเจอสัตว์ได้ตลอดนะคะกวางเก้งกระทิงช้าง
มีเป็นโซนของเขาอยู่เลย
ใช่ค่ะพี่เขาจะอยู่ทั่วไปเลยใช่ แล้วก็อาจจะมีหมาป่า หมูป่า แล้วแต่ช่วงที่เขาออกมาหากิน
ตอนนี้กำลังจะนอนอยู่นะตะวันออกไม่ค่อย
แต่ส่วนมากถ้าเป็นช่วงเวลานี้ก็คือจะไม่ค่อยเจอสัตว์ ต้องเป็นช่วงเย็นหน่อย
ว่าเย็นเขาก็ปิดแค่6 โมง
ใช่ค่ะ
โอ่งมันอยู่ข้างในหรือเปล่า
ใช่ค่ะพี่มันเล่นน้ำอยู่ตรงนี้
เหล่าบรรดาช้างป่าก็มาอาบน้ำและปะแป้งโชว์ให้พวกเราดูด้วยนะครับ
นั่นแค่เจอช้างเยอะนี่ก็ถือว่า ถูกหวยแล้วพี่
ส่วนน้องกระทิงก็ออกมาเดินโฉบเฉี่ยวให้พวกเราชมด้วยนะครับ
มีตัวเดียวใกล้ด้วยอ่ะ
ครับ อันนี้คือนกแก๊กนะครับ นกแก๊กก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของนกเงือกครับ มันร้องไงครับ
แก๊ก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  แทบจะไม่มีเลยเนาะ
เจอช้างเจอกระทิงค่ะ ยอดไปเจอด้วย
ก่อนกลับจุดกางเต็นท์เราก็แวะชมบรรยากาศยามเย็นและพระอาทิตย์ตก ที่ทุ่งหญ้า 1,500 ไร่กันครับ ก่อนจะไปเดินชมเส้นทางธรรมชาติ เราก็ทำอาหารเช้ากินกันก่อนนะครับ
ผอมขึ้นทำให้ไส้ของเขาเนี่ยโดนแมลงในดินเนี่ยกัดกิน เมื่อกัดกินแล้วเขาไม่สามารถที่จะดูดน้ำเลี้ยงไปหล่อเลี้ยงได้เขาเลยยืนตายโดยธรรมชาติเลยนะครับ
ต้องขอบคุณพี่สมนึกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีที่พาเราเดินชมธรรมชาติด้วยนะครับ